ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียพบกับบีอีกแล้ว <laughs> วันนี้นะคะบีก็อยู่ที่บ้านใหม่นะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะมาอัปเดตนะว่าแต่ละวันที่เรามานะคะ เราทำอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้ก็เหมือนกันนะบีก็มาที่บ้านนะคะ ก็จะพยายามนะคะทำให้มันเสร็จเร็วๆนะเพื่อนๆ ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าวันนี้ได้อะไรไปบ้างนะคะ เมื่อไหร่ จะได้เข้ามาอยู่ใกล้หรือยังอะไรประมาณนี้นะคะ ไปค่ะ เราไปเข้าไปข้างในกัน วันนี้นะคะ อากาศข้างนอกก็ หนาวมากๆนะจ๊ะเพื่อนๆ เพราะว่าหิมะนี่ตกน่าจะตกตั้งแต่ประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะคะ อากาศวันนี้นะคะ 0 องศามันก็เลยทำให้หิมะนะคะ แข็ง มันจะไม่ละลายนะเพื่อนๆ เอาละค่ะไปเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่า โย It's yeah, fix this.
Sonst ist es schwierig, muss ich alles zerlegen.
อือฮึ <laughs> เพื่อนๆ คะ อันนี้มันก็คือเครื่องที่เขาทำไฮซุงใช่ไหม เขาก็จะเอาไม้ใส่ลงไปนะคะ แต่ว่าไม้ที่ เจ้าของบ้านเก่าอะค่ะ เขาเอาใส่ลงไปมันก็จะมีพวกค่ะ มันก็จะมีพวกตะปูนะเพื่อนๆ อยู่ข้างในนะคะ อือฮึโอเคอะโซโอเค ich verstehe schon อ่ะฮะ
Das altes Holz, ne?
อ่าฮะอ่าฮะ โอเคค่ะ ก็คือว่ามันจะมีตะปูติดเข้าไปเวลาที่เขาเผาเสร็จแล้วนะคะ แฟนบีก็จะเอา เขาเรียกอะไรแม่เหล็กเนาะดูดเอาเหล็กพวกตะปูออก เพราะว่าแกบอกว่ามันจะทำให้ เครื่องนะคะสามารถพังได้นะ ตอนนี้ก็เอาฟืนใส่เข้าไปนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องทำไฮซุงที่ใช้ฟืนจ้ะ อันดับแรกเรามาถึงเราก็ต้องแบบว่า ใส่ฟืนให้กับไฮซุงก่อน เพราะว่ามันจะได้อุ่นนะเพื่อนๆ ที่นี่มันเป็นเมืองหนาวนะคะ แล้วก็วันนี้อากาศก็ เย็นด้วยนะคะ Einmal, wie lange? Wie lang, wie viele Stunden mit den Einmal Horn?
Ach so. Naja, das heizt das ganze Wasser auf einmal.
อืม
2000 Liter für die Heizung.
อ่าฮะ
Einmal nachlegen ist für einen halben Tag ungefähr.
อ๋อโอเค
Zweimal nachlegen für ein ganze.
โอเค Ja, danke.
อือฮึบีถามเขานะคะว่าครั้งหนึ่งที่เราเอาฟืนใส่เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ มันจะอยู่ได้ประมาณนานไหมอะไรอย่างนี้ แกก็บอกว่าถ้าวันหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณ2รอบ แต่ถ้ารอบหนึ่งก็จะอยู่ได้แค่ครึ่งวันนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นทั้งน้ำร้อนนะคะ อันนี้ถังเป็นถังน้ำร้อนนะคะ แล้วก็อันนี้ เป็น
Was ist denn?
ก๊าซค่ะ อือฮึ
Das ist Wasser zum Duschen, das ist Wasser für die Heizung.
อาซูโอเค
65 Grad und das
อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ
60 Grad.
โอเค โอเค Danke schön mein Lieber ตอนนี้นะคะพวกเราก็จะแยกย้ายกันทำงานนะคะบีก็จะทำความสะอาดหน้าต่าง ส่วนลูกน้องก็จะไปทาสี แล้วก็แฟนของบีนะคะก็จะ ดูในครัวนะคะว่ามันจะต้องทำทั้งประตูแล้วก็ ทำในครัวนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราจะแยกกันทำงานนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้เราไปทำความสะอาดกัน เดี๋ยวโอ้ย วันนี้นะคะในระหว่างที่เรานะแบ่งงานกันทำนะคะบีก็จะทำความสะอาดหน้าต่าง ทั้งบ้านเลยนะคะ ส่วนลูกน้องก็จะไปทาสีข้างบนนะคะ ส่วนแฟนบีก็จะรับผิดชอบในครัวนะ วันนี้นะคะแกก็จะทำชั้นนะคะ แล้วก็ทำ พื้นนะคะที่วางไว้ข้างบนนะเพื่อนๆ มันก็จะต้องมีการตัดนะคะ ตัด ตามขอบ เพื่อที่จะเอาเข้ากับท่อน้ำนะคะ เพื่อให้มันลงล็อกนะเพื่อนๆ แฟนบีก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำจนเสร็จแล้วค่ะ พอทีนี้ ประกอบเอาชั้นเข้าลงไปนะคะ พอดึงออกมาแล้วอ่ะเพื่อนๆ มันติดกับขอบประตูค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะแกก็จะต้องรื้อออกมา แล้วก็ ทำใหม่นะคะ คือก็ต้องคิดอีกว่าเอ๊ะจะทำยังไงขยับตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ทีนี้วันนี้น่ะมันเกิดเหตุการณ์เพราะว่า ติดกาวลงไปแล้วนะคะ นางก็เลยขี้เกียจจะเอาแผ่นไม้ข้างบนออกค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเอาเครื่องมือนะคะ ไปตัดเจาะเนาะเพื่อที่จะให้ รูนะคะ มันเข้ากันกับท่อน้ำแล้วทีนี้นะคะ ความซวยมันก็เลยบังเกิด เพราะว่าตัวเองอะค่ะ ไปตัดโดนท่อน้ำนะคะ ที่เขาส่งให้กับไฮซุง ซึ่งน้ำอันนี้มันมีความร้อน แต่ก็ถือว่ายังโชคดีนะคะ คือไม่ได้ตัดขาดเนาะตัดไปโดนนิดนึงนะคะ แล้วทีนี้น้ำมันก็เลยพุ่งออกมาค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะ ทางราชการนะคะ เขาก็ไม่ได้ทำงานนะ แฟนของบีก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เพราะว่าเครื่องไฮซุงก็ไม่ได้แบบว่ารู้จักดีเนาะ เพราะว่าเราเพิ่งมาอยู่ใหม่นะคะ เรายังแบบต้องเรียนรู้อีกเยอะว่าจะต้องทำยังไงค่ะ ทีนี้ก็เลยจะต้อง ขับรถนะคะไปที่โอบินะคะ เพื่อที่จะไปซื้อแหวนนะคะ ที่เขาจะเอามาขันกับ ท่อน้ำนะเพื่อนๆ แล้วก็โชคดีว่าวันนี้นะคะ เราอะโทรหาลูกค้าคนที่ เขาแนะนำบ้านหลังนี้เลยค่ะมาให้เรานะ เขาก็รู้จักกับคนที่ทำไฮซุง เขาก็เลยให้เบอร์มาแฟนบีก็เลยโทรไปถาม ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ ว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ เขาก็เลยสอนนะคะ ทางโทรศัพท์เนาะว่าให้แฟนบีอะไปปิดเครื่องไฮซุงปิดอะไรยังไงนะคะ ก็วันนี้พวกเราก็ใช้ระยะเวลานะคะ ในการซ่อมไฮซุงไปนะค่อนข้างที่จะนานเลยนะคะ แต่ก็อย่างน้อยนะคะ ก็ตอนนี้สู่สภาวะปกติแล้วค่ะ เราก็จะมาซ่อมบ้านกันต่อค่ะเพื่อนๆ
Boah, dort weiter.
เพื่อนๆคะวันนี้นะ
Ja, das hat irgendein
ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น คือว่าแฟนของเบียร์เขาก็ จะ
Ja, lass ich da liegen, gell?
ค่ะ จะตัดตรงนี้เนาะตัด เขาเรียกอะไร รูเนี้ยให้มันเข้ากันกับ เนี่ยค่ะ แล้วพอดีนะแกตัดพลาดนะเพื่อนๆ ก็เลยไปโดนไฮซุงนะคะ ซึ่งว่าไฮซุง นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะที่เขาเรียกว่าไฮซุง ข้างล่างมันจะส่งน้ำร้อนมานะคะ แล้วมันก็จะทำให้ตรงนี้นะคะ อุ่นนะคะเพื่อนเพื่อนๆ แล้วทีนี้ค่ะ มันก็เกิดเหตุการณ์ว่าน้ำมันพุ่งออกเนาะทีนี้ ก็ต้องใช้เวลานะคะ แต่ตอนนี้โอเคแล้วนะคะ
Einwirken lassen.
Ach so, okay.
Was? Na, da kommt eine schmale Leiste, weiß.
Aha.
Und dann unten rein und das ist kein Problem.
Ja. Wie machst du das?
Wenn ich da auf.
Oh, Wahnsinn. Sehr schön. Okay.
Da kommt noch schon eine weiße Farbe, aber noch eine,
Ach so.
die man abwaschen kann.
Ah, okay, verstehe.
Sonst wird da alles schmutzig.
Aha.
Da kommt eine, der ist wie Gummi und da kannst du dann immer,
Mili oder was da?
nein, nein,
Aha.
nur Farbe.
Ach so, Farbe ist wie Gummi. Ja, ich verstehe.
Mit,
Andere Farbe.
genau,
Mhm.
zum
Zum
Abwaschen, nass abwaschen.
Abwaschen, genau. Okay, verstehe schon.
Waschen nicht, aber wenn du einen Spritzer musst, man muss alles gleich machen,
Na, ja, genau, kann ich, ja.
nicht
Nicht.
ein Jahr später.
Ein bisschen nass kann.
Bisschen, na ja, genau.
Verstehe schon.
Genau.
อันนี้นะคะเป็นผ้าม่านพลาสติกที่ว่ามันเป็นกาวนะเพื่อนๆติด เพราะว่าแฟนบีเขาไม่อยากให้คนข้างนอกนะคะ มองเห็นเรานะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้แสงใช่ไหมคะ เราก็เปิดอันนี้อย่างเดียว มันก็จะเจอ เพราะว่ามันมีประตู2ชั้นนะเพื่อนๆ ก็วันนี้นะคะก็ได้งานหลายอย่างอยู่นะ พรุ่งนี้ก็คือเราจะมากัน2คนนะคะ จะมา พรุ่งนี้งานของบีก็คือเดี๋ยวจะทำความสะอาด เพราะว่าเขานะคะ ทาสีเสร็จแล้วนะคะ ส่วนครัวนะคะก็ วางอุปกรณ์แต่ยังไม่เสร็จดีนะเพื่อนๆเดี๋ยวแฟนบีก็จะมาทำตอนนี้กำลัง ลงไปเอาเครื่องล้างจานนะคะเอาขึ้นมาไว้บนนี้นะคะแล้วก็จะได้จัดเป็นล็อกว่าจะต้องวางอะไรตรงไหนจ้ะเพื่อนๆ ห้องนี้นะคะก็เดี๋ยวจะทยอยเอาของนะคะไปไว้ใส่ห้องนู้นนะคะอันไหนที่ไม่เอาเราก็จะเอาออกนะคะแล้วเราก็จะทำความสะอาด ตอนนี้นะคะเขาทาสีเสร็จแล้วเนาะตรงนี้ก็เลยจะสกปรกนะคะบีก็จะนะคะมา ทำความสะอาดถูอีกทีนึงแต่ว่าวันนี้พวกเราจะกลับกันแล้วค่ะเพราะว่ามันทำงานกันทั้งวันเลยนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็จะแกะส่วนตรงนี้ออกนะคะแล้วก็จะทำความสะอาดค่ะ ส่วนในห้องนี้ <laughs> นะคะเราก็มาใส่ผ้าม่านเหมือนกันนะเพื่อนๆมาใส่ไว้นะคะครึ่งนึงโอ้ยลืมน้องหมาไว้ในห้อง <laughs> ปะปะปะโอเค <laughs> ตอนนี้แฟนกับลูกน้องก็รีบนะคะออกไปช่วยกันนะคะทำงานข้างนอกซึ่งเป็นงานปูนเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็เย็นมากๆแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ลูกน้องมาช่วยทำงานนะคะเพราะว่างานที่เราจะต้องใช้คนช่วยเนี่ยค่ะมันหมดแล้วนะเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะส่วนงานที่เหลืออยู่แฟนของบีก็สามารถที่จะทำคนเดียวได้นะคะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจ้างเขามาแล้ว เฟียติดแล้วค่ะ มา
Grüß Gott.
Ja, sicher.
แต่นี่คือสิ่งที่ว่าทำไมต่างชาติเวลามาทำไมต้องเลือกเมืองไทยถ้าประเทศไทยยังสวย
มาจ้า มาทานข้าวกัน บีทำข้าวมันไก่ค่ะ หน้าตาน่ากินมากนะ
Wir brauchen vielversprechende Signale.
มาทานด้วยกันค่ะ น้ำจิ้มก็อร่อย <laughs> ขอบคุณค่ะ
Gold. Aber winzig. Oh Mann. Wir wollen größere Nuggets. Seine älteren Geschwister, Mama, Papa und Opa.
อร่อยค่ะ
Das bringt uns nicht weiter. Wir brauchen mehr als das. Hilft nichts. Ich habe keinen Plan B. Ich muss Gold finden und Geld verdienen. Wenn nicht, bin ich pleite.
Ingwer ซอสชัดสิ
Heute ist Tag 3.
Gut.
Ich habe schlecht geschlafen.
Gut.
Hab mich nur hin und her gewälzt. Es ist kalt und mir tut alles weh.
อร่อย มา กินด้วยกัน
Wir dachten, dass wir unser Ziel niemals schaffen. Uns ging es viel zu schlecht.
Rob hat eine schlaflose Nacht hinter sich. Er konnte seine hochschwangere Frau nicht erreichen. 1883 in einem Fluss an der Westküste gefunden.
Echt cool.
In einem Fluss wie diesem. Der Goldklumpen brachte es auf 243
ไปแล้วค่ะ
Heutzutage wäre er 750.000 australische Dollar wert.